สวัสดีครับวันนี้พบกับผมทีมงาน
โอ้โห
GamerRock Ker นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกมอะไรครับทุกคน
เทลลันเนอร์
เทลรันเนอร์
โอเค
เนอร์รันเทลนะฮะ
เทลรันตูดครับ
โอเคแล้ว talesrunner
เทลรันตูดครับ
แล้วอย่างที่เห็นนะว่าจะมีคน
เนอร์รันเทลนะ
อยู่กิลซีดล็อกนะฮะแล้วแล้วกิลนี้มันเป็นกิลของใครก็กิลของคุณแม็กเรานะฮะก็คือ
ชื่อของผมนะฮะ
ฝ่ายนี้นะฮะที่กด ready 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 ไปแล้วนะฮะ
เลดี้กากานะ
แล้วคนนี้ก็กำลังจะเข้ากิลของเรานะฮะแต่รอให้ไปสวนสาธารณะก่อนนะฮะ
เปลี่ยนจากลาเลดี้กาก้าเปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวเต้นอะไรครับ
ยาลาไนก้าดีไหม
เออ
อันนี้เราก็มาเล่นด่านลุงหมึกมหาโหดกดกันเลยครับกดกันเลย
เข้าได้ดีนะ
ลาไนก้า
หนึ่งครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เอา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 โอ้ยสวยขี้แล้วอย่าเปลี่ยนด่านนะ
เอ๊ะ
อย่าเปลี่ยนด่านนะ
อาเบะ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 
อย่าเกรียนนะครับ
โอเคครับ
ไอ้ด่านนี้มันเล่นได้เฉพาะคนเนี่ยนะ
เอาบิโก้
ไอ้เอ๋อไอ้บิ๊กโบ
โอ้ปีกใหญ่
บิ๊กโบน่ากลัวเชียว
ปีกใหญ่เห็นนะ
เสียงสะท้อนเลยนะ
เดี๋ยวโชว์วิธีการลงแบบ
ตอน ทุกคนเลย
โอ้โห
เร็วๆให้ดู
แอคโคโหด
เต็มเทพนะฮะ
โทษครับ
อย่าแย่งกับพูดสิครับ
ไอเอ็กโค
ใจเย็นครับ
โอ้โห
เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะ
อย่าบ่นสิครับ
ไม่ถ้าเกิด
ฟังไม่รู้เรื่องนะ
เวลาเป็นคนอ่านแต่มันเสียงมันไม่แอคเคิลหรอก
ผู้ฟังหูหนวกครับ
ไอเสียงสะท้อนอ่ะ
แต่คน คน
คุณคอมแบบ
โดนอ่านเนี่ย
สุดท้ายเต็มที่ไม่ต้องกลัว
เจียวเจียว โอ้พี่แพ้แน่เลย พี่เล่นไม่เก่งด้วย โอ้โหทีมเลย
ข้าพเจ้าได้เล่นด้วยนี่จะดีเลย
ข้าพเจ้าเล่นไม่เก่ง
อะไรนะ
ก็อีกคน
ตายคนแรก
อยากเล่น
หนึ่งไม่
แน่
โอ้ยชนใครว่าได้แดดเลย
ได้ เล่นเอ่อ เกมเทลอยู่นะฮะ
ปล่อยคนสุดท้ายดีกว่า
เนื่องจากว่าเกมเทล
แพ้ชนะไม่รู้ละ
ก็เล่นไม่ได้นะฮะ
ขอแค่รอดก็พอ พี่อย่ามาเร็วดิ
นั่นแหละ
เฮ้ยอย่ามาเร็วดิ
ไม่น่าเชื่อว่ากัสก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้เหมือนกันนะ
เอ้ย โอ้โดนช็อตเลย เอ้ย โอ้ยตายตาย โอ้โดนช็อตเลย
โอ้
โอ้ไฟฟ้าแดงออกมาแล้ว
ไฟฟ้าแดงโดนแล้วเป็นไงวะ
เกมโอเวอร์ครับ
ตายดิ
ตายสิครับ
เอาตายเลยเหรอ
ตายสิครับ
ขณะ
เฮ้ย
ขณะ
เกแล้วนะ
ตกรอบ
เอ้ย
จ๊ะ
ตายเลย
ขณะที่คุณนั่งเล่นอยู่ในหน้าจอนะฮะ
ตูมเกแล้ว
รอดเว้ย
อุ้ยเกือบตกรอบ
ตายได้นะ
ตูม
อุ้ย
ประกาศ ตอนนี้ผมตายแล้ว
มาดู หัวหน้ากิวนะ ในอนาคต
เฮ้ย โอ้ยโดดตาย
เปิดเซิร์ฟหนึ่งจุดสามได้ละ
แล้วแต่คุณครับ
โอ้ย
อย่าพูดเรื่องเกมอื่นสิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเขางง เอ้ย เราเล่นเกมอะไรกันอยู่เนี่ยนี่มันชื่อเกมว่าเทล
ตอนนี้ใครอยู่ที่หนึ่งวะเนี่ย ไอ้บูมเหรอ
ใช่
เออใครอยู่ใครอยู่หน้าพี่วะเนี่ย
มีอย่างนี้ต้องไปอยู่ที่หนึ่งโอ้ ที่แข่งไอ้นี่อะไรวะ ยิงหัวหน้ารอง แม่งอยู่ระดับโลเลย
เขาไม่เห็นด้วยนะคะ ที่แข่ง นี้ ก็
ใครมาอย่ามาวะ
ขอปิดฉากเลยแล้วกันนะ ขอลาก่อนครับคุณบิ๊กโบครับ
บูมระวังไอ้
โอ้ย
ไอ้คอมชน หรือใครเอ้ยบูมไฟฟ้าแดง
เฮ้ย เฮ้ยเกือบ โอ้ออกัสมาแล้วทำให้
โอ้แพ้เลย
เสียสมาธิฮะ
ตาย
ไม่ตาย เจ๋ง เอ้า
อ่าตายเลยนะฮะ
ก็
เอ
น่ากัดชนะ
ไอที่สอง
ฉลาด นะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะว่าออกัสชนะ
ยัง
ผมได้ที่สามคุณได้ที่สองนะฮะ
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
เดี๋ยวพบกัน
ปัน
ยัง
part
หน้า
ไม่จบ
ต่อไปแล้วกันนะฮะ
คลิปหน้า
เออ คลิปหน้านะ คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ อาจจะอยู่ที่เกม talesrunner เหมือนเดิมนะฮะ ก็ขอจบเพียงนี้แหละครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้เข้าดูวะเนี่ย
หรือไม่ก็ไมน์คราฟนะ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้เข้ากิว
หรือเกมอื่นๆ
ไปแล้วครับ